คำว่าชีวิตคู่เนี่ยมันก็เหมือนลิ้นกับฟันนั่นแหละครับก็ต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเป็นธรรมดาบางทีปัญหาเล็กๆคุยกันไม่เข้าใจกันเนี่ยก็กลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาได้ และปัญหาที่ใหญ่ระดับชาติบางครั้งมันก็เริ่มมาจากแค่คำว่ากินอะไรดี โอ้โหแน่นอนสิครับที่ว่าระดับชาติเนี่ยเพราะประเทศเราขึ้นชื่อเรื่องอาหารที่อร่อยและมีอยู่แทบทุกตรอกซอกซอยเรียกว่าละลานหูละลานตาเลือกไม่ถูกกันไปหมดก็เพราะประเทศเราเนี่ยรวมเอาวัฒนธรรมจากหลายชาติรังสรรค์มาอยู่ในรูปแบบของอาหารซึ่งพอเกิดเมนูต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยคนรุ่นหลังก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วเมนูอะไรคือไทยแท้วันนี้เรามาทำความรู้จักกับอาหารไทยเพิ่มขึ้นกันครับ
คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าอาหารไทยมีรสชาติที่อร่อยและเป็นเอกลักษณ์จนทำให้ชาวต่างชาติติดใจและมีชื่อเสียงในเรื่องอาหารเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกก็เพราะว่าสภาพภูมิประเทศของไทยเอื้อต่อการทำการเกษตรครับร่วมกับเอกลักษณ์ของรสชาติอาหารที่มีครบรสทำให้ไม่ว่าใครได้กินแล้วแล้วก็ต้องติดใจในความอร่อยและด้วยความที่เมืองไทยของเราเนี่ยนะครับโด่งดังมากๆเรื่องสตรีทฟู้ดทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยต่างติดอกติดใจถ้ามาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยพลาดไม่ได้เลยนะครับกับการที่จะได้ลิ้มลองรสชาติอาหารไทยสักครั้งหนึ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวก่อนครับไอ้อร่อยเนี่ยมันอร่อยแน่ๆล่ะแต่ไอ้สิ่งที่เรากินกันเนี่ยมันจะใช่อาหารไทยแท้ๆหรือเปล่าหรือว่ามาแปลงเอาทีหลังแต่ก่อนอื่นไปเข้าใจความหมายของคำว่าอาหารไทยแปลงก่อนดีกว่าครับ
อาหารไทยแปลงก็คืออาหารไทยที่แต่งแปลงมาจากต่างประเทศหรือว่ารับอิทธิพลมาจากต่างประเทศนั่นเองครับบางชนิดนี่นะครับคนไทยคุ้นเคยกันมากเลยจนไม่รู้สึกว่าเป็นอาหารของชาติอื่นอย่างเช่นมัสมั่นที่มีอยู่ในกาบเหชมเครื่องคาวหวานที่เรารู้จักกันดีที่จริงแล้วเนี่ยเป็นอาหารไทยแปลงเราได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียนู่นนะครับแกงจืดต้มจืดทั้งหลายเราดัดแปลงมาจากอาหารจีนทั้งนั้นเลยครับนั่นก็เพราะว่าคนไทยเราเนี่ยนะครับได้ปรุงแต่งรสชาติของหลายๆวัฒนธรรมต่างประเทศมารวมเป็นหนึ่งผสมผสานกันอย่างลงตัวทำให้มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่น
ก็เรียกได้ว่าคนไทยเนี่ยได้รังสรรค์เมนูที่ต่อให้ไม่ใช่ไทยโบราณแต่ก็ถูกปากถูกใจคนทั่วโลกจนเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยเว็บไซต์ของ ซี เอ็น เอ็น ได้จัดอันดับให้มัสมั่นแกงแก้วตาของเรานั้นเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก อย่าเพิ่งไปไกลครับกลับมาที่สารานุกรมไทยกันก่อนว่าอาหารที่เป็นไทยแท้แบบดั้งเดิม original เนี่ยเป็นยังไงกัน
แท้จริงแล้วอาหารไทยแท้คืออาหารที่คนไทยปรุงกันมาตั้งแต่โบราณแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คืออาหารคาวและอาหารหวานอย่างอาหารคาวบ้านเราเนี่ยนะครับก็จะมีครบทุกรสชาติเลยนะเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดอย่างเช่นข้าวแช่ต้มโคล้งแกงป่าน้ำพริกหลนและขนมไทยแท้เนี่ยนะครับก็จะปรุงมาจากแป้งน้ำตาลกะทิเป็นส่วนใหญ่โดยวัตถุดิบส่วนมากจะไม่ใช้ไข่ครับถ้าขนมชนิดไหนที่มีไข่เป็นส่วนผสมนะครับสันนิษฐานไว้ได้เลยครับว่าเป็นอาหารไทยแปลงทั้งนั้น
ไม่ว่าไทยแท้หรือไทยแปลง ก็มีรสชาติที่อร่อยและเป็นเอกลักษณ์ สร้างวัฒนธรรมการกินขึ้นมาใหม่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และอาหารไทยในวันนี้จะเป็นยังไง ก็ต้องร่วมค้นหา ศึกษา และนิยามกันต่อไป ที่สำคัญอย่าลืมครับว่าความรู้คืออาวุธ รู้ให้สุด อย่าหยุดแค่พอรู้ แล้วมาดูกันต่อในสารานุกรมไทย สวัสดีครับ